อ่างล้างหน้าการติดตั้งก็มีประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องการติดตั้งโถปัสสาวะชายกันนะครับ โถปัสสาวะชายเนี่ย มีลักษณะอยู่หลายแบบด้วยกันในประเทศไทยนะครับก็มีลักษณะแบบแขวนนะครับแบบตั้งพื้นแล้วก็มีแบบพวกฝักบัวในตัวคือฝักบัวคือฝักบัวกันกลิ่นในตัวนะครับแล้วก็มีฝักบัวกันกลิ่นแบบแบบครอบเฉยๆหรืออย่างหนึ่งลักษณะฝักบัวกันกลิ่นไม่มีฝักบัวเป็นท่อน้ำทิ้งแบบกันกลิ่นแทนซึ่งของโซซูโก้เองเนี่ยจะมีลักษณะเป็นท่อน้ำทิ้งแบบกันกลิ่นนะครับเดี๋ยวจะดูวิธีการติดตั้งของโถปัสสาวะสวะของโซซูโก้นะครับ เอามาดูนะครับการติดตั้งโถปัสสาวะของโซซูโก้เนี่ยระยะแนะนำเลยจากปากขอบโถฉี่นะครับถ้าเป็นลักษณะแขวนเนี่ยให้สูงหกสิบห้าเซนเป็นระยะที่แนะนำอันนี้ ถือว่าเป็นระยะที่สะดวกสำหรับคนไทยที่สุดนะครับณเวลานี้นะครับส่วนการยึดการติดตั้งต่างๆเนี่ยให้ดูตามคู่มือที่กำหนดไปให้ในนั้นซึ่งก็ไม่ยากอะไรตามนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ